ค่ะพี่น้องตรุษจีนมากินลาบพี่น้อง ลาบเนื้องัว แซ่บๆผึ่งขอนแก่นกำลังเฮ็ดอยู่พี่น้อง มื้อนี้เปิดร้านบ่คะคุณผึ่ง โอ้มาดามมาเปิดร้าน
มันมาบังคับให้เฮ็ดก้อยให้มันสู่กินมาเนี่ย
สภาพมาดามกินตั้งแต่บ่าย 2เลยพี่น้อง
ลากินเราให้เรากินแซ่บ
ก็เงืดลูกค้ามายืนถ่าเอาเนี่ย อย่ามาขอลองไอ้ตำบักหุ่งให้วะติ
ตำให้แน่ตำให้แน่ว่าตำมาได้กับด่ากูเสย
เออ
ด่าลูกค้าด่าเสยเป็นเอาสิทงฉันหรือบ่ฉันสิขายหรือบ่ขาย
อันใส่มือคนนะพี่น้องไม่ยาไปไหน ใส่มือคนนะพี่น้องเขาสิแซ่บสอนคนบ่แซ่บแต่ว่าใส่ถุงมือเราเพื่อความอนามัยของเฮาเนาะพี่น้องเนาะ
เอาเธอซิมดู
เธอซิมเลยเธอซิมแล้วว่าแซ่บก็แซ่บ
ตัดนะ
แม่ยามันซื้อหยัง
คือเข้าไปพ่อพ่อปู่
อ๋อแซ่บบ่
สุรสบ่
เนื้อสดดีเนาะเธอนะ พี่น้องความสดของเนื้อ เนื้อสดดีแห้งแดงดี คนนะ
หน้าบอก
ผึ้งขอนแก่นเรากินยาชูกำลังตั้งแต่บ่าย 2พี่น้องจนฮอดป่านนี้ ซื้อมา3 แพ็คพะนะ
พี่น้องเขาก็เมียบัตร
พี่น้องของตัวแม่บ้าน กูแม่ลูกอ่อนมามาอีกเต็มมือเนี่ย
แล้วตั้งมือแล้วตะกุมแบบไม่ได้มาชนกันนะ มื้อนี้เราคิดว่าให้เบนอุดร
หัวหน้าเอินอีเดียออกมาแน่นจากเคี้ยอะไร มือนี่มันว่างออกมาวะ
จักว่าติดโควิดหรือเปล่าไม่รู้ แต่ที่เราเข้าไปแซ่บ
แซ่บแล้วพี่น้องเดี๋ยวเอาไปใส่จานกัน สวัสดีจ้าเบนอุดรจ้า
ผึ้งขอนแก่นจ้า
มาพี่น้องมื้อนี้มาหาผึ่งขอนแก่นคือกินบ่ได้มาหากันกินฮอด นี่ผึ่งขอนแก่นลาบให้กินพี่น้องเอ้ยเป็นตาแซ่บแห้งไปสั่งอยู่หม่องอื่นมามันบ่สดเนื้อดำปี้ๆขึ้นจังมื้อนั้นบ่กล้าทายลงเลยพี่น้องผึ่งขอนแก่นจัดการให้แดงใจไวเลยพี่น้องสดแห้งหลายแซ่บพร้อม
แซ
มาเด้อพี่น้องตรุษจีนกินลาบพี่น้องมันสิได้เฮงๆรวยๆ
่บผัก มันสิได้ลาบจะได้ลาบได้ยศได้
สิได้ลาบยศ มึงดู
จะได้ลาบได้ยศ
ผึ่งขอนแก่นเราจัดไว้ให้เลยแล้วหัวเป็นสิมาพุ่นน่ะผักเลยพี่น้องเต็มอยู่อะยะอยู่
ล็อกคิวไว้พร้อมว่ามันมาแต่ล็อกคิวไว้พร้อม
ล็อก
ส่งมาก่อนล่วงหน้าเด้อประมาณอาทิตย์หนึ่งสิได้ล็อกคิวให้มื้อนี้ญาติพี่น้องกับเมื่อแล้วกินแต่บ่ายสอง
ล็อกคิวไว้ สี่แห้งเลย
หมอก็เมียฮอด6
อัน
โมง
ร้านตำบักหุ่งหมูปิ้ง มื้อนี้ออฟค่ะออฟข้าวเหนียวก็ได้ไปซื้อเอาข้างล่างพี่น้องมึงดู เจ้าของร้านเป็นหยังฮู้จักบ่ข้าเมาอยู่
ถ้าจะเมากินแล้วว่าเปิดร้านมาฮอดร้านบ่ายโมงหมูมาบ่ายสองปิดร้านกินเบียร์เซ้ย
<laughs> มาเลยพี่น้องมาแซ่บๆน้ำกัน งวดหน้าค่อยกินน่องงวดเนาะเถ่าเนาะ
แล้วกินน่องงัวเลยจัดเต็มเลย
คือบังหนาเธอใช่ปะมาบังหนา
อุ้ยบ่เป็นหยังบ่
เดี๋ยว
เออดีแล้วเอาให้มันแท่งเพราะว่าเธอต้องเห็นหน้าเธอเต็มๆ
โอ้ยเธอนี่มันก็เต็มจอหมดแล้วมาเด้อพี่น้องเด้อ
อ้าวครุยจากครุยครุยนะคะ
แซ่บด้วยนี่พี่น้องหอมข้าวคั่วไหมแล้ว จริงๆมันหวานอยู่โกเด้นแล้วก็นั่งอยู่ทางไหน ผม แบบงูอำลำเนาะแซ่บ พี่น้องครับ
อ๋อพี่เป็นไม่กินได้หรอ
พี่มุกมาเด้อ
ไม่กินได้กันอ่ะ
ไม่กินดิบ พ่อเห็นมันใช้น้ำป่ะ
ขามาก ปล่อยให้ดู
จับเนาะ
อะไรคะ
One beef soup and then one pork.
ติดสติ๊กเกอร์ที่เสื้อนะคะ
ฮะ
เป็นสติ๊กเกอร์อย่าเชิดนะ
ผักชีพี่น้อง
โอเค
หาใบโหระพาก่อน
Yes, sir. Over here. Okay, you press the sticker and take a seat first. I will call later.
I want more sticker.
ลูกมาแบบ ทำยังไงกันพี่น้องสื่อทำยังไงกัน ผักกระเดาพี่น้อง ปกติว่ากินเนื้อเพียร่องกินมั้ง กินไปกินมากกับเผ็ดจักหน่อยพี่น้อง เพิ่นขอนแก่นลูกค้าเต็มร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วยาก
มาแล้วมาแล้วค่ะมาแล้ว
เผ็ดพี่น้อง จะมาหันแซ่บ
Any drink?
ผมดีแห้ง มาแล้วจ้าพี่น้องมากินกับเบน โกลเด้นไม้ชั้นสองร้านของแก่นร้านก๋วยเตี๋ยวพี่น้อง เนื้อสดแห้ง
Beef pork. 850.
Thank you. อะไรคะ ฮะ 9 โมง
หมี่เหลืองหมูสดไม่ผัก
กี่ชามจ๊ะ
ชามหนึ่งแล้วก็เอา เกาเหลาข้าวสวยหนึ่ง
Order here, order here. เหลาหมูนะคะ เหลาหมูเอาข้าวไหม เอาข้าวหนึ่งแล้วก็บะหมี่หมูไม่ผักนะคะ ไม่ผักเอาแค่หมูสด น้ำหยิบได้เลยจ้ะ เดี๋ยวรบกวนติดสติกเกอร์ที่เสื้อด้วยนะคะ อ๋อ chili is a powder on top the table อะ เก็บโต๊ะด้วยนะคะ ลูกค้าไม่มีโต๊ะนั่งค่ะ
เด็กต้องติดไหมคะ
ไม่ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ
เท่าไหร่คะ
น้ำหนึ่งนะคะ ทั้งหมด15.50จ้ะ
เผ็ดพี่น้อง ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ สดดีเป็นยังพี่น้องเอ้ย ผมอำลำ โอ้ เผ็ดเพิ่นขอนแก่นคือจังสิขากันดีไหม
ต้องเชิญต้องคุยครับยังไงเขาเรียกว่าคุยเหรอคะ
โอ้ เผ็ดไหม ตัวหันแซ่บ
ใช่ไหม ผมแบบแซ่บนะ
แซ่บเจ้าหันเผ็ด โอ้ยมือเพิ่งได้กินเขาผมไม่กินเขาซ้ำขากันได้ในปวดท้อง
ทุกอย่างยังไม่กินเลยกินเบียร์ก่อนหรอ
เผ็ดแห้ง พี่มุกอะไรดูเวลาทำไมไปไหน
แท็กซี่ไม่มีด้วยช่วงเนี้ย ช่วงนี้ไม่มีแท็กซี่เลย
ไม่ต้องบอกผัวมารับหรอกบอกผัวมาดึกๆก็ได้ บอก
<laughs> เดี๋ยวไหลอ่ะ
แต่เรากินแล้วเราบ่ไหลคือเฮาเด้อ
อ้าว เนาะ ทางนี้ไหลแล้ว
กินแล้วบ่เสียงดังพร้อม
อืม
เมาแล้ว3กระป๋อง
ได้แล้วนะคะ
ใช่เว้ยเบียร์พี่มุกมันแรงเว้ย เอาบ่เผาผู้ละเครื่องบ่ เผาผู้ละเครื่องบ่ เอาปะเนี่ย
ใกล้แก้วนะ อย่าปาเถื่อนไร
<laughs> มารับฉันหน่อยโกเด้น แก้วเธอจะใส่แก้วพลาสติก
ป้าปูขาวค่ะ
อ่ะกินแล้วก็นั่งฟอกันได้ป่ะนี่พี่น้อง อ่ะตู้จีน
กินอิ่มแล้ว
ตับน้ำเปล่าจะแก้วนะ ข้อแห้ง เปิ่นขอนแก่นอีกมันมีถอยพี่น้องตาใบสองจนหอดอยู่นี่กัก มันมียางเซ่แล้วรุ่นเนี่ย ยางตรงที่รีพี่น้อง เฮ็ดลาบเฮ็ดแซ่บเฮ็ดผม อวยรวยแซ่บ
เอาอะไรคะ
แต่ว่าหันขมอ่ะพี่น้อง
หมูหรือเนื้อ
โอ้ขมแม้แต่ว่าหันเผ็ดพี่น้องเผ็ด
ฮะ ไก่สาม ติดสติ๊กเกอร์นะ
แซ่บ แซ่บเนาะเธอ แต่ว่าเธอเปิดไม่กล่องร้านของเธอไป
เจอแล้ว
ไม่เธอเปิดไป
ไปแล้ว สิเดชอบเอาผึ่งคนอะไรไปเลย
อย่าบอกเพื่อนเพื่อนนะเขาจะมาเตี๋ยว <laughs> แซ่บพี่น้องแต่ว่าขมขมอำลำดีแต่ว่าหันเผ็ดแห้ง หล่อนไปปรุงเผ็ดโพดบักพริกหล่อนเผ็ดอีกคือยังไงพี่น้องเอ้ย กลับมาตูจีนมาเล่นน้ำมูน้ำพวกนี่แหละพี่น้อง สิงคโปร์อยู่โกลเด้นไม้ชั้น2เด้อพี่น้องเด้อร้านเพิ่นขอนแก่นผู้ใดคิดฮอดก็มาหาผู้ใดอยากมาเล่นมาเมาน้ำกับมาพี่น้องใครอยากมากินลาบกับมาเด้อจ้าชั้น2โกลเด้นไม้ชั้น2เพิ่นขอนแก่นก็ยากพี่น้องลูกค้าเต็มร้านอยู่ลูกค้าขายของดีหล่อนมี2ร้านพี่น้องร้านตำบักหุ่งร้านนึงร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนึงอันตำบักหุ่งจะได้ปิดไว้เพราะว่าหล่อนเฮ็ดอยู่กับอันลุงเพิ่น2คนบ่ไหวพี่น้องลูกค้าหลาย
น้ำ drink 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 อัดบอก อัดเหรอ
อัดสิปิดกล้องแล้ว สิได้เว้าถึงอันนี้
เรื่องของมาบอกคะ
บ่เด้ มันเฮียเด้กล้อง ไหนแล้วล่ะทาง มันอัด
ภาค 3 EP 3
หาเที่ยเลยได้เดี๋ยวที่อัดไปเนี่ย
EP 3เพิกขายของ
ข้าจะเมา
เอาแต่บ่าย2จนปัจจุบัน จากโมง
แซ่บพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เป็นอุดรก็เพิ่งสิขอนแก่นสิไปได้พี่น้องไปพ่อกันคลิปหน้าน้องง่วนเธอเนาะ
ออมน้องง่วง
น้องง่วนสั่งไป3 กิโลแล้วพี่น้องเพิ่นขอนแก่นสิลงมืออัน
สั่งเข้ามาแล้ว ออมเองแซ่บเปล่าก็เคยกินแซ่บเปล่า
จี อ้อมเอง อ้อมแล้วก็ต้มใส่น่ะเนาะเธอจำแจ่วพร้อมเนาะ3 โลกินบ่หมด
ต้องต้มสุกๆเลยนะต้มประมาณ3
แม่น
ชั่วโมงคุณ
แม่นเพราะว่าเอากลับบ้านก็บ่ได้ กินอยู่ร้านกับเพิ่งขอนแก่นนี่แหละพี่น้องเอาไปกินผู้เดียวก็บ่แซ่บ
จะแบ่งไว้บ่ได้ออมมันจะแบ่งจะออมโลนึงโลนึงโลนึง
เนาะ
ปิดไปเลย
ว่าเดี๋ยวสิไปเอาเพราะว่าเป็นไปฉีดวัคซีนวันที่8พี่น้องแล้วก็สิไปเอาแล้วก็จะมาหาผึ้งขอนแก่นเลย สำหรับคลิปนี้เบนกับผึ้งกับศิลาไปก่อนนะพี่น้องพ้อกันคลิปหน้า ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์นะคะพี่น้อง อันติดตามเบนอันช่อง YouTube กับเบนอุดรพากินพาเที่ยวนะพี่น้องเพจกับเบนอุดรพากินพาเที่ยวนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวรอให้อันโอกาสดีๆก่อนสิเฮ็ดอันเพจอันเฮ็ดช่อง YouTube อันเมียสิงคโปร์พาแซ่บตลอดนะเธอเนาะ
เนี่ยสิงคโปร์พาแซ่บพานัว
เมียสิงคโปร์พาแซ่บพานัวอันนี้เฮาเฮ็ดแบบ sample เฮ็ดม่วนๆไปก่อนนะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะพี่น้องขอบคุณหลายๆที่กดไลค์กดแชร์ค่ะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ